ยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ หน่วยบริการปฐมภูมิที่มีวิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค บริการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ภาคีสุขภาพมีส่วนร่วมในการพัฒนา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิขนาดใหญ่ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิในปี 2565 ตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิ ปีพุทธศักราช 2562 ดูแลประชากรในพื้นที่รับผิดชอบทุกสิทธิ์จำนวน 13,500 คน มี 13 หมู่บ้าน มีบุคลากรในหน่วยบริการรวม 8 คน มีนางกัลยาชัยฤทธิ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ นับตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยใช้เกณฑ์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว หรือรพสต.ติดดาว เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 และดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ได้นำนโยบายมาสู่การปฏิบัติมีการพัฒนาทุกด้านเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน มีการดำเนินงานตามองค์ประกอบที่สำคัญ 5 หมวด ประกอบด้วย หมวด 1 บริหารดี หมวด 2 ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม หมวด 3 บุคลากรดี หมวด 4 บริการดี และหมวด 5 ประชาชนมีสุขภาพดี ผลการดำเนินงานพอสรุปได้ดังนี้ หมวด 1 บริหารดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล หรือพชต.ประกอบด้วยคณะกรรมการจากหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ ผู้นำชุมชน อสม. เจ้าหน้าที่รพสต.และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีหน้าที่บริหารจัดการด้านการดูแลสุขภาพระดับตำบล ประกอบด้วยการวางแผน การควบคุมกำกับนิเทศติดตาม สนับสนุนและประเมินผลการดำเนินงานด้านสาธารณสุข สนับสนุนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เช่น การแก้ไขปัญหาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาสุขภาพในพื้นที่ ตามที่คณะกรรมการได้คัดเลือกประเด็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ จากการดำเนินงานสามารถช่วยให้การพัฒนาสุขภาพของประชาชน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกภาคส่วนมีการรับทราบเป้าหมายการพัฒนาร่วมกัน หมวด 2 ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ มีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในชุมชน เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา เริ่มตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมวางแผนการจัดกิจกรรมด้านสาธารณสุข มีการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของชุมชน โดยเฉพาะปัญหาสำคัญคือ ปัญหาจากโรคติดต่อเช่น ปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ปัญหาการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง นับได้ว่าภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาในระดับที่ดีมาก มีการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้าน 5G+ หรือหมู่บ้าน 5D มีการดำเนินงานพัฒนารูปแบบดูแลผู้สูงอายุ โดยใช้กลไก3หมอของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ จากการดำเนินงานภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน หมวด 3 บุคลากรดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ มีการประเมินความสุขความพึงพอใจของบุคลากร โดยใช้โปรแกรม Happinometer มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรทั้งด้านวิชาการ และพัฒนาศักยภาพด้านอื่น ๆ อย่างสม่ำเสมอ เปิดโอกาสให้บุคลากรของหน่วยงาน ได้แสดงความคิดเห็น และแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ หมวด 4 บริการดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ ได้จัดทำระบบการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การบริการด้านสุขภาพมีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดบริการประชาชนตามนโยบาย 3 หมอของกระทรวงสาธารณสุข มีระบบการติดต่อสื่อสารทั้งในเวลาราชการ นอกเวลาราชการ โดยใช้ทางโทรศัพท์ ไลน์ และสื่อประชาสัมพันธ์อื่น ๆ บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ และมีช่องทางการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำแนวทาง CPG ที่ชัดเจน ในการดูแลผู้ป่วยของสถานบริการ รวมทั้งมีการดูแลอุปกรณ์เครื่องมือ ในการให้บริการแก่ประชาชน มีการบำรุงรักษา มีการทดสอบความเที่ยงตรงให้ได้มาตรฐานทุกปี มีระบบการส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ และมีการติดตามประเมินผลด้านการพัฒนาสุขภาพของพื้นที่ พร้อมทั้งคืนข้อมูลให้ชุมชนได้รับทราบ หน่วยบริการได้รับการนิเทศติดตามจากคณะกรรมการระดับอำเภอเป็นประจำทุกปี อย่างน้อยปีละ1ครั้ง และได้นำข้อเสนอแนะมาพัฒนาอยู่เสมอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงาน โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้มีประสิทธิภาพ มีการควบคุมกำกับการบันทึกข้อมูล การประมวลผล การส่งต่อข้อมูลให้มีประสิทธิภาพ มีระบบการป้องกันการติดเชื้อที่ได้มาตรฐาน ในการกำจัดมูลฝอยที่ติดเชื้อ ตามกฎกระทรวง พุทธศักราช 2545 อย่างต่อเนื่อง หมวด 5 ประชาชนมีสุขภาพดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาด้านสาธารณสุขของพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นปัญหา OTOP คือการให้บริการส่งเสริมดูแลและติดตามต่อเนื่องในชุมชนผู้ป่วยโรคเรื้อรังของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ พบว่าประชาชนมีศักยภาพในการดูแลสุขภาพตนเองหรือ self-care ในระดับดีมาก ผลงานเด่นของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ ด้านการพัฒนาระบบดูแลกลุ่มวัยแรงงานในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เบาหวานความดันโลหิตสูง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้มีการจัดบริการโดยตรวจรักษาที่หมู่บ้านชุมชน ดูแลที่บ้าน เชื่อมต่อระบบแอปอสม.มีการจ่ายยาส่งยาที่บ้าน แบ่งเคสให้อสม.ช่วยดูแลติดตามในระดับหมู่บ้านคุ้ม เชื่อมโยงต่อเนื่องโดยใช้ระบบ telemedicine การดำเนินงานช่วยลดการรอคอย ลดความแออัด ลดค่าใช้จ่าย ลดป่วย ลดตาย การให้บริการส่งเสริมดูแลรักษา และติดตามต่อเนื่องในชุมชน ในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง นำทีมโดย นายแพทย์กฤษดา สิริชัยสิทธิ์ แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลบึงกาฬ
ครับตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์นะครับที่มีส่วนร่วมกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์นะครับก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำงานร่วมกันซึ่งเป็นภาคีร่วมที่เราดำเนินการมาทุกๆปีนะครับแล้วก็ ปี 2565 นะครับเราก็ได้จัดสรรงบประมาณของ งบสปสช.นะครับที่เสนอง่ายคือสปสช.ที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ครับที่ได้ของบประมาณ ไปนะครับก็มีอยู่2โครงการนะครับก็คือ โครงการที่สำคัญก็คือโครงการควบคุมและก็ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 19 นะครับซึ่งของงบประมาณไป 98,000 บาทนะครับแล้วก็โครงการที่2โครงการอบรมการนวดแผนไทยงบประมาณ 54,000 บาทนะครับที่เราได้ดำเนินการในปี 2565 นะครับแล้วก็มีโครงการอีกหลายๆอย่างนะครับที่เราเป็นภาคีร่วม ที่ดำเนินการที่ ร่วมสร้างสุขภาพสร้าง สุขภาพจิตสุขภาพกายให้กับชุมชนนะครับแล้วก็การทำงานก็ถือว่า ชาวบ้าน นิยมชมชอบแล้วก็การทำงานก็ถือว่า สุดยอดนะครับทางรพสต.โดยเฉพาะท่านผอ.นะครับซึ่งเป็น หัวแรงหลักที่ได้ดำเนินการในส่วนนั้นนะครับซึ่งงบประมาณของเรานะครับที่ดำเนินไปเนี่ย ทางชุมชนแล้วก็ ชาวบ้านก็ให้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีในการทำงานนะครับถือว่า ทางรพสต.เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพนะครับซึ่งทางอบต.โนนสมบูรณ์ของเราเนี่ย ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ในส่วน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับก็ต้องได้อาศัยทางรพสต.เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาหมู่บ้านนะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ก็ได้จัดสรรงบประมาณเป็นโครงการพัฒนาหมู่บ้าน บ้านละ 10,000 บาทนะครับที่ได้มีส่วนร่วมก็คือ ได้มีหนังสือ ให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์เนี่ยเป็นคณะกรรมการร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านเพื่อกำจัด กลิ่นเหม็นก็คือรอบ ร่องน้ำ นะครับกำจัดกลิ่นเหม็นแล้วก็ตัด ต้นไม้กิ่งไม้ตามหมู่บ้านนะครับพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็ตัดหญ้าเพื่อให้เกิดความสะอาดให้ ชาวบ้านชุมชนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ ไร้ เกี่ยวกับ ป้องกันลูกน้ำยุงลายแล้วก็ไข้เลือดออกนะครับที่มีส่วนร่วมด้วยกันแล้วก็ทางอบต.โนนสมบูรณ์ก็มีแผนก็คือได้จัดทำแผนพ่นหมอกควัน แล้วก็มีหนังสือเป็นคำสั่ง ให้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ ได้ออกร่วมทุกหมู่บ้านนะครับ ในการพ่นหมอกควันซึ่งโนนสมบูรณ์เราได้ ออกพ่นหมอกควัน ในตำบลโนนสมบูรณ์นี่2รอบต้นฝนแล้วก็ปลายฝนนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์เป็นอย่างดี ทุกปีนะครับที่เราดำเนินการ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการด้านมีส่วนร่วมในการตกแต่งสถานที่จัดภูมิทัศน์ต่างๆนะครับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์นะครับก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ครับขอบุคลากร นะครับไปช่วย ตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็ทำความสะอาด ในสำนักงานนะครับในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์นะครับมีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ ใน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาก็ช่วยเหลือกันตลอดไม่ว่าจะเข้าในชุมชน กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็สร้างเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงของชาวตำบลโนนสมบูรณ์เราทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถือว่า ท่านผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสมบูรณ์นะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับกับทางอบต.นะครับเราทำกิจกรรมร่วมกันเป็นภาคีร่วมในการทำงานครับผมขอบคุณครับ